สวัสดีค่ะพี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะมื้อนี้นะคะพี่ญาญ่ามาแบ่งปันสิ่งดีๆเช่นเคยค่ะนะคะมื้อนี้นะคะ ถ้าเฮานะคะต้องการที่เฮ็ดธุรกิจหรือว่าเฮาต้องการที่จะ มีทีมหาทีมมาร่วมทีมหรือว่าหาเพื่อนมาร่วมทีมหรือหา ตัวแทนมาร่วมธุรกิจของเฮานะคะเฮาจะต้องเลือกค่ะพี่น้องเฮาจะต้องเลือกบ่แม่นว่าผู้ใดก็มาเป็นทีมของเฮาได้ค่ะเฮาจะต้องเลือกนะคนที่เขามีนะคะประสิทธิภาพที่จะมาร่วมทีมกับเฮาได้ค่ะพี่น้องมื้อนี้พี่ญาญ่าเอาเทคนิคดีๆในการเลือกคนนะคะมาฝากค่ะว่าเฮาสิเลือกคนแบบใดมาร่วมทีมร่วมงานของเฮาเฮ็ดให้เฮาเหนื่อยน้อยลงแล้วก็เฮ็ดให้ทีมของเฮาเจริญเติบโตเฮ็ดให้ธุรกิจของเฮาเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะคะเฮ็ดแบบใดคนแบบใดนะคะมันมีคนที่เฮาต้องเลือกค่ะพี่น้องเฮาสิเอาไผมาร่วมทีมก็บ่ เอาคนมาร่วมทีมนี่มันต้องเลือกบ่แม่นว่าเอาไผมาร่วมก็ได้ค่ะพี่น้องมื้อนี้พี่ญาญ่ามาแนะนำนะคะ ว่าเฮาต้องการเอาคนแบบใดนะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนค่ะ <laughs> เอาอีกรอบสวัสดีค่ะพี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะนะคะเฮ็ดธุรกิจ tsw จ้าขายของออนไลน์แล้วก็เป็นตัวแทนผู้สาวซิ่นงามนะคะชุดสวยๆที่พี่ญาญ่าใส่ทุกมื้อนะคะพี่ญาญ่าเป็นตัวแทนผู้ใดสนใจจะกดลิงก์ตรงใต้โปรไฟล์ได้เด้อจ้านะคะมื้อนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันบ่ได้มาขายของมาแบ่งปันทุกมื้อค่ะมื้อนี้นะคะเป็น day ที่70แล้วค่ะที่พี่ญาญ่าออกมาแบ่งปันนะคะ การที่เขาสิหาคนร่วมทีมที่มีประสิทธิภาพเขาต้องเลือกแบบนี้ค่ะหนึ่งเลยเขาต้องหาคนที่เขาคิดดีคิดบวกค่ะพี่น้องคนที่คิดดีคิดบวกนะคะคนที่คิดดีคิดบวกคือคนที่มี mindset ค่ะ mindset บวกค่ะพี่น้อง นะคะคนที่ mindset บวกเป็นหยังเขาต้องหาคนที่ mindset บวกมาเป็นทีมของเขาเพราะว่าเขาสิมีความเป็นไปได้ทุกเรื่องสูงค่ะสูงกว่าพวกที่คิดลบค่ะคนที่เขาคิดดีคิดบวก mindset บวกเขาจะมีนะคะความคิดที่ว่าเป็นไปได้นะเฮ็ดให้เขามีพลังเฮ็ดให้เขาบ่เหนื่อยเฮ็ดให้เขาบ่ท้อเขาสิเฮ็ดให้เขามีพลังค่ะถ้าคนคิดลบนะคะถ้าคนคิดลบนี่ความเป็นไปได้ของเขาเนี่ย สิยากค่ะสิมีแต่ความเป็นไปบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ค่ะหัวหน้าเฮ็ดบ่ได้ค่ะเฮ็ดบ่ได้บ่ได้บ่ได้ยากมันยากมันยากนะคะถ้าคนคิดลบจะเป็นแบบนี้ค่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าเฮาบอกว่าปีนี้เฮาสิสร้างกำไร20ล้านจังซี่นะคะถ้าคนที่คิดลบก็จะรีบบอกเลยอุ้ยเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะหัวหน้าเป็นไปบ่ได้ค่ะบอสมันเป็นไปบ่ได้เฮ็ดได้5ล้านจะถือว่าดีแล้วเห็นบ่ค่ะถ้าคนคิดลบจะเป็นแบบนี้นะคะเฮ็ดให้ขวัญและกำลังใจของโตเขาเองเนี่ยนะคะเฮ็ดให้ขวัญกำลังใจของเขาบ่มีพลังแล้วเขายังเฮ็ดให้ขวัญและกำลังใจของทีมงานแตกพร้อมค่ะก็คือบ่มีขวัญและกำลังใจที่จะเฮ็ดนะคะเฮ็ดให้มีแต่ความเป็นไปบ่ได้ถ้าคนที่มีพลังบวกกับพี่น้อง คนที่มีพลังบวกเขาสิมีแต่ความเป็นไปได้เขาสิบอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้ค่ะบอสเป็นไปได้ค่ะบอสเป็นไปได้เขาแค่เปลี่ยนโมเดลตรงนี้เขาต้องเพิ่มตรงนั้นตรงนี้ตัดตรงนี้ออกไปเพิ่มตรงนี้เข้ามารับรองว่าเขาถึงแน่นอนรับรองว่ามีโอกาสสูงนะเห็นไหมถ้าคนที่มีพลังบวกเขาจะมีแต่ความเป็นไปได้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  แต่ถ้าคนที่คิดลบค่ะคนที่คิดลบนะคะมีแต่ความเป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้ถ้าเฮาบอกว่าเป็นไปบ่ได้อีหยังก็สร้างที่เฮาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้เฮานะคะสิเฮ็ดบ่ได้ทันทีเพราะว่าสมองสิสั่งการค่ะพี่น้องสมองสิสั่งการมาสมองปิดอ้าวเฮ็ดบ่ได้ก็คือเฮ็ดบ่ได้ตามปากเฮาเชื่อแบบไหนเฮาก็สิเป็นไปตามปากของเฮาเชื่อแบบไหนได้แบบนั้นพูดแบบไหนได้แบบนั้นนี่คือเป็นกฎธรรมชาติค่ะพี่น้องกฎธรรมชาติกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะที่ผู้ใดคิดแบบใดเชื่อแบบไหนได้แบบนั้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเฮาสิเลือกคนมาเป็นทีมงานของเฮาเลือกคนมาร่วมทีมเลือกคนมาเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารกับเฮาเลือกคนมาเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาหรือเลือกคนมาเฮ็ดงานกับธุรกิจของเฮาที่เฮาสร้างอยู่เฮาต้องเลือกคนที่เขามีความคิดดีคิดบวกคนที่คิดดีก็คือ mindset บวกค่ะนะ และกับคนที่สองนะคะประเภทที่สองที่เขาจะต้องเลือกมาเป็นทีมมาร่วมทีมกับเฮานะคะก็คือคนที่เขานะคะคนที่สามารถที่จะเข้ากับคนอื่นได้ค่ะคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะคนประเภทนี้สิสร้างความสามัคคีให้ในทีมงานเข้ากับผู้ใดก็ได้นะคะเว้ากับไผก็ได้อยู่ไสก็มีแต่คนฮักอยู่ไสก็เป็นทีมที่มีพลังเพราะฉะนั้นเขาต้องเลือกคนที่เขานะคะที่เขา มีมนุษยสัมพันธ์ดีกับคนอื่นเข้ากับคนอื่นได้ดีเพราะมันสิเฮ็ดให้ มีความสามัคคีในทีมงานเฮ็ดให้มีความสามัคคีนะคะในธุรกิจในสิ่งที่เฮาเฮ็ดธุรกิจของเฮาเฮ็ดเพราะว่ามันจะบ่มีการทะเลาะกันนะทุกคนเฮ็ดงานด้วยดีสามัคคีกันอันนี้คือคนประเภท2นะที่เฮาสิต้องเลือกมาเป็นทีมงานเลือกมาร่วมธุรกิจเลือกมาทำงานอยู่ร้านเฮาหรือเลือกมาร่วมทีมธุรกิจของเฮานะคะและคนอีกประเภทนึงก็คือคนประเภทที่3ก็คือ คนที่เป็นนักเรียนรู้เป็นนักพัฒนาเราต้องเลือกคนที่ชอบเรียนรู้คนที่ชอบพัฒนาเจ้าของนะคะชอบเรียนรู้คนที่บอกว่ารู้แล้วคนที่บอกว่ารู้แล้วเคยรู้แล้วเคยเรียนแล้วพวกนี้รู้แล้วนะคะก็คือบ่เป็นพวกที่ต้องการที่สิเรียนเพิ่มก็คือบ่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเฮามีหยังเฮาบอกว่าให้เรียนอันนี้เพิ่มธุรกิจของเฮาต้องไปในแนวนี้เฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เรียนตรงนี้เพิ่มเรียนทำคลิปเรียนพูดเรียนออกหน้ากล้องจังซี่เขาก็จะบอกว่าเขารู้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนพวกนี้บ่ควรจะเอามาเป็นทีมงานเพราะว่าพวกนี้อาจจะรู้10ปี5ปีที่แล้วนะคะให้เขาไปเก่งหม่องอื่นเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเอาคนที่มักเรียนรู้มักพัฒนาเป็นนักพัฒนาเจ้าของตลอดเวลาเป็นนักเรียนรู้ตลอดเวลาเพราะว่าเวลาที่เฮาสั่งงานเฮาเฮ็ดงานน่ะมันต้องมีการเรียนรู้นะถ้าบ่เรียนรู้ก็เฮ็ดบ่ได้อย่างธุรกิจบางธุรกิจมันต้องเรียนรู้ อย่างธุรกิจออนไลน์นะคะโลกนี้มันเปลี่ยนนะออนไลน์นะคะเมื่อ5ปีที่แล้วกับออนไลน์ปีนี้มันแตกต่างกันค่ะพี่น้องมันแตกต่างกันเฮาสิเอามาเปรียบเทียบกันเฮ็ดแบบเดิมมันก็บ่ได้มันเปลี่ยนถ้าแบบ5ปีที่แล้วนะการที่เฮาออกหน้ากล้องน่ะมันสามารถที่จะสร้างตัวตนได้ไวได้ง่ายกว่าตอนนี้นะคะตอนนี้นะมันมีคนผู้ใดก็ออกมาขายของผู้ใดออกมาแบ่งปันมันก็มีคนหลายมันก็มีตัวเลือกค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาต้องสร้างความแตกต่างนะคะแล้วก็คนประเภทสุดท้ายนะคะที่เฮาสิต้องเลือกมาเป็นทีมงานของเขาก็คือคนที่เขาเป็นคนที่4นะคะมีไฟนะคะมีไฟสูงมีพลังเป็นคนที่ บ่แม่นแบบจีน เป็นคนที่มีพลัง สามารถบิวพลังให้เจ้าของได้ สามารถที่จะเติมไฟให้เจ้าของ บ่ต้องให้คนอื่นมาบิว บ่ต้องให้คนอื่นมาสู้ๆนะ หรือบ่ต้องมาให้คนอื่นมาเฮ้ยทำแบบนี้เก่งๆบ่ต้องมาให้คนมาแบบชื่นชม หรือว่าให้เขามีไฟนะคะ เขาสามารถที่จะบิวไปได้ถึงแม้ว่าเขาสิ นะสิล้มลงเขาก็สามารถที่จะยืนพยุงตัวเองขึ้นมา และสามารถไปต่อได้ คนประเภทนี้คือมีไฟตลอดเวลา เป็นคนที่ตื่นเต้น เป็นคนที่สนุกกับการเฮ็ดงาน เป็นคนที่เอ้ยเฮาบอกหยังเนี่ยเขาก็เฮ็ดตามได้เพราะว่าเขามีไฟ เอ้าเราจะทำแบบนี้แบบนี้นะ พวกนี้จะเป็นพวกที่ปลุกพลังของคนอื่นได้ดีค่ะ จะมีไฟแบบเฮ้ยลุยนะคะ เขาจะเป็นพวกที่แบบลุยเลยนะคะ เจ้านายบอกว่าเฮ็ดแบบนี้นะทีมงานหัวหน้าบอกแบบนี้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้เขาก็สามารถพร้อมที่สิลุยไปกับเฮาได้ตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเฮาอยากหาเพื่อนร่วมงานที่ดี อยากหาเพื่อนร่วมธุรกิจที่ดี อยากหาคนมาร่วมทีมที่ดีเฮาจะต้องเลือกคน4ประเภทนี้ค่ะ คน4ประเภทนี้สิเฮ็ดให้เฮานะคะทำงานเหนื่อยน้อยจ้ะเขาสิเฮ็ดให้เฮาเหนื่อยน้อยแล้วก็รวยไวค่ะพี่น้องนะคะคนแบบนี้สิเฮ็ดให้ธุรกิจของเฮาเจริญเติบโตเฮ็ดให้ธุรกิจของเฮารุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคนประเภทนี้สิเฮ็ดให้เฮาเหนื่อยน้อยแล้วก็รวยไวค่ะพี่น้อง พี่ญาญ่าก็หาสิ่งดีๆมาแนะนำหาสิ่งดีๆมาแบ่งปันทุกวันจ้าวันนี้ก็วันที่70แล้วนะคะ ผู้ใดนะคะที่ต้องการความรู้นะคะต้องการความรู้จิตวิญญาณหรือสิ่งความรู้รอบตัวความรู้ดีๆ เพื่อเป็นอาหารสมองของเฮาก็ติดตามพี่ญาญ่าได้เด้อจ้าติดตามกันนะจ๊ะแล้วก็กดหัวใจให้กันบ้างนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นพี่ญาญ่าเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะพี่ญาญ่าลาไปก่อนค่ะแล้วพ้อกันใหม่มื้ออื่นจ้าไปแล้วค่ะ ฝากติดตามด้วย